สวัสดีครับ สวัสดี FC แฟนคลับ FC สาวน้อย FC น้องหญิงครับ พบกับบ่าวโทนในช่องบ่าวโทน ทองพูนแบ้น้อยน้องหญิงครับ มาอัปเดตงานช่างวันนี้ครับ มาสามคน สามคนเราก็ทำงานได้นะครับ นี่คืองานของช่างครับมื้อนี้ จับเสี้ยมเหลี่ยมเสาครับ นี่ครับ เหลี่ยมเสาเหลี่ยมคานครับ ซึ่งเหลี่ยมเสาจับเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ทั้งสองเหลี่ยมเลย ทั้งสองเหลี่ยมนะครับ ฝั่งนี้เหลือด้านหลังนะครับ หลังห้องน้ำ แล้วบัดนี้ก็เหลี่ยมคานนะครับ คานบน เหลี่ยมล่างจับแล้วนะครับ นี่ตอนนี้กำลังขึงเชือกเพื่อจับเหลี่ยมด้านบนนะครับ โหด นี่ครับ พอมาเฮ็ดงานแบบนี้กับฝนก็เริ่มสิมีลม ลมพัดมา เมฆฝนมา ฝนฟ้าเป็นใจขนาดเลย แต่ว่าตกยากครับ ถ้าบ่ฮอดเดือนกันยานี่ตกยากฝน ปลาในคันนาก็จนสิกระโดดเข้าบ่อหมดแล้ว หนีแล้งครับ ปลาในคันนาหนีแล้งหมดแล้ว ฝนบ่ตกน้ำก็แห้ง นี่ครับ นี่ สองคนจับนะครับ คนหนึ่งผสมปูน ทันกันพอดีครับ นี่ อากาศดีเลยครับพี่น้อง หลังสามเหลี่ยมหนึ่งนะเด้อ น้ำมานำ ฟ้ามืดครึ้มมาแล้วครับ ฟ้ามืดก็คงบ่โดน ครึ้มมาแล้วครับ ครึ้มมาแล้ว ลมดีครับ อากาศตอนนี้คือ ดีเลยครับ ใกล้เวลาแล้วครับ ตอนนี้ 15 นาฬิกา น้องไลฟ์สดนะครับ ต่อ กาแฟโฉมนะครับ ตอนนี้น้องไลฟ์สดกาแฟโฉมอยู่นะครับพี่น้อง ทางช่องต่อน้องอุ๋งอิ๋งนะครับ ปูนนกกระเพลิดเพลินไป มา อีกจักคราวครับพี่น้อง บ่ถึงชั่วโมงนะครับ เฮาก็จะได้รู้ผลสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ ว่าเพิ่นสิแบ่งเฮาสมชื่อเพิ่นบ่นะครับ เพิ่นบอกว่าเพิ่นสิกินแบ่งนะครับ เฮาก็สิขอแบ่งนำเพิ่นนะครับ เพิ่นสิแบ่งให้ส่ำใดก็รอติดตามครับ อีกไม่นานเกินรอนะครับ ครับ บรรยากาศอัปเดตช่างครับ บ่าย 3 โมงนะครับ อัปเดตงานช่างวันนี้นะครับ มาสามคนก็ทำได้นะครับ ผู้ใดสนใจเสื้อนะครับ พี่น้อง ยังมีนะครับ เสื้อยังมีนะครับ เสื้อคอปก แบบ 7 วัน 7 สีนะครับ ไซส์ L กับไซส์ XL ครับ ยังมีนะครับ เสื้อยืดคอกลมนะครับ สีขาวกับสีดำนะครับ ไซส์ M ไซส์ L ไซส์ XL นะครับ ทักมาสอบถามได้ครับพี่น้อง ทางเพจรัตนาพรแบรนด์ หรือว่าทางเฟซบุ๊กบ่าวโทนนะครับ เฟซบ่าวโทน ผู้ติดตาม 2.9 หมื่นนะครับ เป็นรูปโปรไฟล์เสื้อสีแดงนะครับ ทักมาสอบถามได้ครับพี่น้อง พร้อมให้คำตอบแล้วก็พร้อมจำหน่ายนะครับ ผู้ใดสนใจทักมาได้เลยครับ หรือว่าผู้ใดสนใจนะครับ บ่ว่าจะเป็นกลูต้านะครับ กินแซ่บ รสชาติหวาน หอม กินง่ายครับ มีประโยชน์นะครับ เป็นกลูต้า แล้วก็กาแฟนะครับ กาแฟเพื่อสุขภาพไม่มีน้ำตาลนะครับ เป็นกาแฟเพื่อที่จะล้างลำไส้นะครับ ลดพุง สลายไขมันนะครับ ใครสนใจทักมาสอบถามได้ครับ ทางเฟซบุ๊กบ่าวโทน ทักมาได้เลยครับ พร้อมตอบ 24 ชั่วโมงนะครับ นี่ครับ บรรยากาศครับ แดดบดแล้วครับ เนื่องจากลมมานะครับ พัดเมฆฝนมา แต่ว่ากะบ่ตกครับ ขอบคุณทุกกำลังใจครับ ฝากกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ครับ ฝากเบิ่งโฆษณาเป็นกำลังใจครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้เดี๋ยวไว้ส่ำนี้ซะก่อนครับ เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ